สวัสดีคุณผู้ชมท่านนะครับ พบกับผมอาร์มชัชวาลในข่าวไว Thainews นะครับ เรื่องราวนี้นะครับต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะสุดสะพรึงเหมือนกันนะครับสำหรับคนที่กลัวสัตว์เลื้อยคลาน นะครับ เรื่องราวนี้เกิดขึ้นที่มาเลเซียนะครับ คนงานก่อสร้างเขามีการไปขุด พบขุดเจอ งูเหลือมยักษ์ครับนะครับ ยักษ์ยังไงครับ แล้วไม่ได้เจอแค่ตัวเดียวเจอถึงสองตัวนะครับ ในลานก่อสร้างนะครับ หนักหลายร้อยกิโลนะครับ และมีความยาวถึงห้าเมตรนะครับเนี่ยครับกู้ภัยมาเลเซียของรัฐตรังกานูนะครับเธอเขาถูกเรียก ไปเพื่อจับงูเหลือมยักษ์ในลานก่อสร้าง เจอทีเดียวสองตัวรวดเลยครับ ทั้งใหญ่และหนักหลายร้อยกิโล นะครับรายงานข่าวจากกองกำลังป้องกันพลเรือนของมาเลเซียหรือว่า เอ พี เอ็ม นะครับ มีการแชร์รูปภาพงูเหลือมยักษ์สองตัวครับ ที่คนงานในลานก่อสร้างแห่งหนึ่ง ในเขตกำปุงกงนังคาเมืองมาเออเมืองมารังนะครับ รัฐตรังกานุ ขุดเจอและช็อกกับสิ่งที่เห็นอย่างมากนะครับ จากรายละเอียดเออบนบัญชี Twitter ของ เอ พี เอ็ม เนี่ยเขาระบุนะครับว่างูเหลือมตัวแรกมีน้ำหนัก สองร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ยาวประมาณ ห้าจุดแปด เมตร นะครับ ส่วนตัวที่สองหนักกว่า หนึ่งร้อย กิโลกรัมครับ และยาว สี่จุดสอง เมตรนะครับ นี่นะครับ นี่เป็นงูเหลือมยักษ์ที่ทางเกาะเออทางมาเลเซียตรวจพบเจอ และภาพที่เห็นเนี่ยแสดงให้เห็นเจ้าหน้าที่ของกองกำลังป้องกันพลเรือนกำลังดึงเหลือมยักษ์จากพื้นโคลนนะครับ ก่อนเคลื่อนย้ายใส่หลังรถ นี่โอ้โหต้องบอกว่าตัวใหญ่มากนะครับ ซึ่งงูเหลือมเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นงูที่มีความยาวที่สุดในโลกนะครับ แล้วก็เป็นสัตว์ พื้นถิ่นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้วก็เอเชียเอเชียใต้นะครับ เป็นงูที่ไม่มีพิษ แต่มันใหญ่แล้วก็หนักยาวด้วยนะครับ ซึ่งมันมักจะถูกล่าเพื่อเอาหนังเนี่ยใช้ไปทำยาแผนโบราณนะครับ หรือว่าเป็นสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับ โอ้โห ตัวใหญ่มากจริงๆนะครับ ถ้ารัด เอาเป็นว่าถ้ารัด รัดผมเนี่ยก็ตายแล้วแหละ ผมว่านะฮะ แค่ตัวผมนะครับ แต่ถ้า รัดสัตว์หมาแมวอะไรเนี่ยผมว่าจะน่าจะไม่รอดเหมือนกัน ไม่รอดเหมือนกันนะครับ เพราะว่าตัวใหญ่มาก อย่างที่เราเห็นกันเนี่ย นะครับ ไม่รู้ว่ากินแล้วเนี่ย ถ้าดูตามรูปเนี่ยเหมือนกินอะไรเข้าไปนะครับ และยังไม่ย่อยด้วยนะครับ ถ้าใครเคยดูคลิปสารคดีเนี่ยจะเห็นว่าเวลา กินเนี่ย เวลาเขมือบเนี่ยมันจะไปอยู่ในท้องนะครับ อย่างเช่นลูกวัวเนี่ยผมเคยดูเนี่ย ลูกวัวเนี่ยมันจะไปคาอยู่ในท้องนะครับ ต้องใช้เวลาพอสมควรเหมือนกันกว่าจะย่อย แต่มันจะเป็นท้องป่องๆอยู่ระหว่างส่วนกลางของตัวท้อง เหมือนมีตัวอะไรอยู่ บางทีดิ้นด้วยนะครับ ถ้ากินสมมุติลูกสุนัขไปเงี้ย หรือว่าลูกแมวเนี่ย ก็จะดิ้นนะครับ จนกว่าจะถูกน้ำย่อยในท้องของงูเนี่ย ค่อยๆย่อยไป นะครับ ค่อยๆย่อยไป เนี่ย ถ้าดูในรูปเนี่ยเหมือนกินอะไรเข้าไปด้วยจริงๆ ถึงตัวใหญ่ขนาดนี้ครับ ซึ่งเนี่ยมันผิดปกตินะครับ ปกติเนี่ยตัวไม่น่าจะใหญ่ขนาดนี้นะครับ เหมือนกำลังกิน เหมือนเพิ่งกินอะไรเข้าไป โอ้โห ตัวใหญ่มากนะครับ แล้วเจอถึงสองตัว นะครับ โอ้โห ก็บอกว่าขนลุกเหมือนกันสำหรับคนที่กลัวนะ ผมเห็นผมก็ยังกลัวนะครับ ก็ยังไม่รู้ว่าตัวอะไรต้องผ่าดูออกมาดูนะครับ ถ้าเขาดูผ่าออกมาดูเนี่ยก็จะเห็นว่า มีตัวอะไรอยู่ในนั้น กินเลยกินตัวอะไรเข้าไป นะครับ ข่าวไว Thainews ครับ คุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ